What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ 12 เดือนสิงหาคมนะครับกับช่วง Trading Life by เทพพยากรณ์ครับ ขอบคุณครับบริษัทไทยโกสมิธครับพวกเราคือผู้นำด้านการลงทุนทองคำแท่งนะฮะที่ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ หลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาว่าทองคำเนี่ย ยังกลับกลายเป็นขาขึ้นอยู่ได้ไหมนะฮะ คลิปนี้เราจะมีคำตอบพร้อมเหตุผลมาให้ท่านชมกันนะครับว่าทองคำเนี่ย ยังเป็นขาขึ้นอยู่ได้ไหมนะฮะสัปดาห์หน้าเนี่ยทองคำเนี่ยจะกลับกลายเป็นแท่งเขียวขาขึ้นได้ไหมนะฮะคลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังข่าวกับน้องจอยก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงวิเคราะห์กับผมครับไปชมกันครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับ Trading Live by เทพยากรณ์นะคะ ประจำวันเสาร์นะคะที่ 12 สิงหาคมนะคะ สัญญาทองคำนิวยอร์กนะคะ ปิดลบในวันศุกร์ที่ผ่านมา และปรับตัวย่ำแย่ที่สุดในรอบสัปดาห์ นับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะคะ โดยถูกกดดันจากดอลลาร์ที่แข็งค่า และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่เพิ่มขึ้น หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิต PPI สูงเกินคาดค่ะ สัญญาทองคำนะคะ ปรับตัวลงในสัปดาห์นี้นะคะ แม้สหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อชะลอตัวเกินคาด ขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตรและดอลลาร์อาจจะยังคงปรับตัวขึ้นต่อไปนั้น ได้ลดความต้องการซื้อสัญญาทองคำค่ะ การแข็งค่าของดอลลาร์นะคะ ส่งผลให้สัญญาทองคำซึ่งกำหนดราคาเป็นดอลลาร์นั้น มีราคาแพงขึ้น และไม่น่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนที่ถือครองสกุลเงินอื่น ๆ ค่ะ ดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์นะคะ เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก 6 สกุลในตะกร้าเงินบวก 0.31% นะคะ สู่ระดับนะคะ 102.8426 ในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ กระทรวงแรงงานสหรัฐนะคะ เปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิต PPI นะคะ ซึ่งเป็นมาตราวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตประจำเดือนกรกฎาคมในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ โดยดัชนี PPI ปรับตัวขึ้นมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ทุกรายการ โดยดัชนี PPI ทั่วไปซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้น 0.8% ในเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบกับรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 0.7 และเมื่อเทียบกับรายเดือน ดัชนี PPI ทั่วไปปรับตัวขึ้น 0.3% ในเดือนกรกฎาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 0.2% ค่ะ ส่วนดัชนี PPI พื้นฐานนะคะ ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงาน ปรับตัวขึ้น 2.4% ในเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบรายปีค่ะ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 2.3% และเมื่อเทียบกับรายเดือน ดัชนี PPI พื้นฐานปรับตัวขึ้น 0.3% ในเดือนกรกฎาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 0.2% ค่ะ ไปรับชมการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะคะ โดยคุณโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
What you buy ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ขอบคุณน้องจอยนะครับสำหรับข่าวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับ กราฟทองคำในรายสัปดาห์นั้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะได้ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,945 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ และเมื่อวันศุกร์ผ่านมานั้นได้ปิดจบที่บริเวณ 1,913 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ มองว่าทองคำในรายสัปดาห์นั้นดูเหมือนว่าจะหลุดแล้วนะครับ นอกจากหลุดยังไม่พอนะครับ ทองคำในรายสัปดาห์นั้นดูเหมือนว่าจะเกิดสัญญาณ bearish divergence แล้วครับ เห็นไหมฮะ ตามลูกศรสีชมพูนะฮะด้านบนนะครับ ทองคำนะฮะมี high ที่สูงกว่าในของกราฟนะฮะ แต่ว่า RSI indicator เนี่ยมี lower low ที่ต่ำกว่านะครับ บ่งบอกว่าอะไรครับ บ่งบอกว่าทองคำตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าในรายสัปดาห์นั้นไม่มีแรงซื้อกันเข้ามาเลยนะครับ รวมถึง MACD นะฮะ เห็นไหมฮะภูเขา ค่อยๆที่จะต่ำลงเรื่อยๆ แต่กราฟเนี่ยถ้าดูดีแล้วเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันอยู่นะฮะบ่งบอกว่าแรงซื้อนั้น ไม่มีแล้วฮะ MACD เริ่มจะมุดเข้าเส้นศูนย์แล้ว มองว่าทองคำนั้น ในรายสัปดาห์ หน้าที่จะปรับฐานลงต่อนะครับ เมื่อเรามาดูอีกภาพหนึ่งนะฮะรายสัปดาห์เห็นไหมฮะหลุดแนวรับเส้นสีเหลืองลงมาแล้วนะครับ และเป้าถัดไปนะฮะของทองคำนะฮะ อยู่ที่บริเวณเส้นสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นแนวเปิดแกปกระโดด ขึ้นมาทางทีมเราบอกเมื่อหลายวันก่อนแล้วว่าทองคำจะลงนะฮะทองคำจะลงนะครับ แล้วก็ลงจริง ๆนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นสีเหลืองเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,869 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้เนี่ยมองว่าสัปดาห์หน้านะฮะทองคำนะครับมีโอกาสอย่างสูงมากๆเลยครับ ที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณ 1,869 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวรับเส้นสีเหลืองนะครับ เมื่อเรามาดู RSI Stochastic MACD เห็นไหมฮะ ก็ชัดเจนนะฮะ มีแต่ decline ลง lower low ที่ต่ำกว่านะฮะ บ่งบอกว่าทองคำยังกลับกลายเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ฟันธงเลยครับ วันนี้เราอยู่กับทองคำในราย day นะครับ ทองคำราย day นะฮะ เห็นไหมครับ ทองคำราย day นั้นดูเหมือนว่ายังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีแดงเลยนะครับ ทองคำราย day นั้นมองว่าวันจันทร์อังคารหน้านะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณกรอบสีเหลือง ทั้งสองกรอบที่ให้ไว้เห็นไหมฮะด้านซ้ายและด้านขวานะครับทองคำมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,931 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยนะครับ ทองคำนั้นถ้าเกิดว่า หลุดกรอบสีเหลืองนะฮะทองคำก็จะมี new low ต่อเลยนะครับ ทองคำนั้น new low นะฮะอย่างภาพที่2นะครับ ทองคำนั้นจะมี new low จะหลุดแนวรับทุกๆแนวนะฮะจะไปเจอแนวรับที่ 1878 ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญในราย day นะครับเมื่อเรามาดู indicator ต่างๆนะฮะ RSI Stochastic รวมถึง MACD นะครับมองว่าทุกๆตัวเนี่ยอยู่ในโซนของ bearish momentum แล้วนะครับมองว่าทองคำเนี่ย โอกาสวันจันทร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะน่าจะหลุด 1,909 เหรียญแนวนี้นะฮะบริเวณเส้นสีชมพูเมื่อกี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่หลุดนะฮะมีแรงที่ rebound เนี่ย ก็จะ sideway อยู่ที่บริเวณ 1,931 เหรียญต่อทรอยออนซ์แค่นี้เองครับ 1931 sideway อยู่แนวนี้ฮะนะครับคาดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าหลุด 1909 เมื่อไหร่ทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะไปทดสอบที่แนวรับสำคัญ 1879 ครับฟันธงครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กราฟทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะครับเห็นไหมทองคำใน 4 ชั่วโมงนั้นไม่เคยผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองที่ทางทีมเราทำให้ไว้เลยนะฮะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับตั้งแต่วันที่ 27 เดือน 7 นะฮะเดือนที่แล้วนะฮะกรกฎาคมนะฮะไม่เคยผ่านมาได้เลยนะฮะและวันนี้ทองคำก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกันนะฮะเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาชนได้แค่ 1920 และก็ปิดเป็นไส้แดงๆไส้ยาวลงต่อนะฮะมองว่าในราย 4 ชั่วโมงนั้น ทองคำยังมีโอกาสที่จะลงอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีแต่ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับยังไม่ยกฐานเลยนะครับ เมื่อเรามาดู indicator ต่างๆนะฮะก็บ่งบอกว่าอยู่ในโซนของ bearish momentum เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า RSI เนี่ยไม่เคยสามารถที่จะยืนเหนือเส้น 50 ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะไม่เคยยืนเหนือเส้น 50 ของ RSI ได้เลยนะครับก็บ่งบอกว่าทองคำนั้นยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อเรามาดูภาพที่2นะฮะเห็นไหมฮะ ทองคำนะครับ ถ้าเกิดว่า หลุดแถวบริเวณเส้นสีเขียวด้านบนนะครับ บริเวณ 1,900 เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้นทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะฮะก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะลงมาทดสอบบริเวณ 1,872 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของทองคำในราย 4 ชั่วโมง รายสัปดาห์และราย day เลยนะครับมองว่า 1,872 เหรียญ 1,870 น่าจะรับอยู่และน่าจะมีแรงทำ technical rebound กลับขึ้นไปได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับทีมงานเทพยากรด้วยนะครับ ผมโชคดีกระบูลเทพยากรสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.